สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่หนุ่ยค่ะ
สวัสดีน้องหญิงนะคะ สวัสดีชาวโซเชียลที่เพจ Sunee Tower ด้วยและสวัสดีลูกค้าที่ห้าง Sunee Tower ของเราด้วยนะคะ วันนี้บอกได้เลยว่าพิเศษสุดๆจริงๆ เราได้ของดีโปรดีเด็ดๆนะคะมาจากบูธของ True และ ดีแทค นั่นเอ
ใช่แล้วค่ะพี่นุ้ยคะขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับห้าง
ง
Sunee Tower นะคะที่เอื้อเฟื้อสถานที่วันนี้นะคะแน่นอนนะคะคุณลูกค้าทางออนไลน์โซเชียลนะคะแล้วก็คุณลูกค้าที่ได้เสียงประชาสัมพันธ์ณที่สุนีแห่งนี้นะคะบอกเลยค่ะวันนี้ True ดี แทค ห้าจี ของเรานะคะได้มามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้าทุกท่านโปรพิเศษสินค้าพิเศษราคาพิเศษนะคะวันนี้ของแจกของแถมมากมายเลยทีเดียว
แต่ก่อนอื่นเข้ามาตรงนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่นเกมเอาของรางวัลกันก่อนใช่ไหมคะพี่หญิงคะ
ใช่แล้วค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะนอกจากที่เราจะมีสินค้าราคาพิเศษโปรโมชั่นราคาพิเศษแล้วเราก็ยังมีแจกคูปองเงินสดด้วยค่ะพี่นุ้ยคะ
เป็นคูปอง
ใช่แล้วค่ะ
ในการแลกซื้ออาหารที่บูธของ Sunee Tower
ใช่แล้วค่ะตรงด้านหน้าค่ะซุปเปอร์มาร์เก็ตของเรานี่เอง
ถูกต้องแล้วค่ะก็คือแค่มาเล่นเกมอยู่ตรงนี้เนาะ
ใช่ค่ะจะแค่มาเล่นเกมอันนี้จะเป็นกล่อง True ไอ ดี Gen สามเวอร์ชันใหม่ของเราค่ะพี่นุ้ยคะซึ่งก็จะมีคอนเทนต์หลายอย่างมีเป็นเกมให้น้องๆเล่นนะคะเป็น เอ ไอ ช่วยออกกำลังกายลดหุ่นช่วยให้ร่างกายแข็งแรงสำหรับวันนี้นะคะใครที่มาร่วมเล่นเกมเล่นกิจกรรมกับเราแจกไปเลยค่ะคูปองเงินสดยี่สิบบาทค่ะพี่นุ้ย
ใช้ซื้ออาหารที่บูธของเราของห้าง
ใช่แล้วค่ะ
ได้เลยนะแทนเงินสดไปเลย
ใช่แล้วค่ะ
ยี่สิบบาทยังไม่หมดเลยเรื่องนี้
แน่นอนค่ะว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้จะเห็นได้ว่านอกจากจะมีบูธกิจกรรม True ดี แทค เราก็ยังมีนะคะในส่วนของสมาร์ทโฟนแบรนด์ชั้นนำมาร่วมกับเราด้วยค่ะพี่นุ้ยไม่ว่าจะเป็น Samsung Oppo Vivo นะคะ Realme Xiaomi ค่ะวันนี้นะคะเพียงซื้อสินค้าในบูธกิจกรรมของเราครบสามร้อยบาทค่ะรับคูปองเงินสดหนึ่งร้อยบาททันทีเลยนะคะ
เอาไปใช้ซื้ออาหารที่ร้านฟู้ดคอร์ทหน้าซุปเปอร์มาร์เก็ตได้อีกเช่นเคย
ใช่แล้วค่ะถ้าลูกค้าซื้อสินค้าแล้วก็มาเล่นเกมด้วยรับเลยค่ะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะสำหรับคูปองของเรา
โอ้ โห ร้อยยี่สิบนี่อิ่มหลายมื้อเลยนะคะบอกเลยคุ้มสุดๆอ่าแล้วก็นี่ด้านข้างเลยค่ะด้านข้างเราตรงนี้นะคะมี
ใช่แล้วค่ะแจกจุกๆไปเลย ใช่ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มที่บูธแรกกันเลยดีกว่าค่ะพี่นุ้ย
มีอะไรบ้างบูธแรกของเรา
สำหรับบูธแรกนะคะเราจะเห็นได้ว่านะคะจะเป็นซิมนะคะซิมโดนใจเพราะโปรโมชั่นโดนใจค่ะเป็นซิมแบบระบบเติมเงินนั่นเองนะคะตอนนี้นะคะจะมีทั้ง True และก็ ดี แทค นะคะจับสัญญาณเดียวกันแล้วค่ะพี่นุ้ยคะแน่นอนค่ะว่าตอนนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษเริ่มต้นเพียงแค่สองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นลูกค้าก็จะได้รับอินเทอร์เน็ตไม่อั้นไม่ลดสัญ เลยค่ะ
ถูกมากเลยปกติเราไปดูในแอปในอะไรอ่ะมันปกติบางทีสี่เก้าเก้าห้าเก้าเก้าไปแล้วนะ
ใช่แล้วค่ะพิเศษเฉพาะวันนี้เท่านั้นนะคะจะเห็นได้ว่ามีเบอร์สวยๆให้เลือกนะคะพร้อมนะคะหนุ่มหล่อนะคะคอยให้บริการนะคะพี่อาร์ตของเราด้วยนะคะ
และพี่เคยเคยน้องหญิงบอกว่าตรงเนี้ยเด็กๆที่อายุตั้งแต่เจ็ดปีขึ้นไปเนี่ย
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ น้องๆที่มีบัตรประชาชนตั้งแต่เจ็ดขวบขึ้นไปก็คือถือบัตรประชาชนมารับซิมได้เลยบอกเลยค่ะวันนี้ไม่มีค่าซิมค่ะพี่นุ้ย
ก็คือลงทะเบียนรายเดือนได้เลยสำหรับเด็กเจ็ดขวบขึ้นไป
ใช่แล้วค่ะใช้งานเน็ตใช้โทรได้เลยทันทีค่ะ
สุดยอดมากแล้วมีต่อโปรอะไรนี่นะคะถ้าบอกว่าโปร
ก็ถ้าเติมเงินนะคะก็จะเป็นต่อแพ็กเกจอัตโนมัติค่ะใช้ได้เรื่อยๆเลยค่ะทุกเดือน
อินเทอร์เน็ตก็ไม่มีลดฟรีด้วย
นะคะ ใช่แล้วค่ะเหมาะมากๆเลยสำหรับน้องๆนะคะที่ใช้อินเทอร์เน็ตเยอะๆนะคะ
สุดยอดเลยนะคะอย่าลืมนะคะคุณแม่มาที่บูธนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ได้รายเดือนสองร้อยสิบบาทเองนะคะถูกมาก
สองร้อยห้าสิบบาทเริ่มต้นค่ะ
จริงๆเราไปกันต่อตรงนี้ค่ะ
ใช่แล้ว เรามาต่อกันที่นะคะในส่วนของบูธทรูออนไลน์ค่ะสำหรับนะคะพี่ช่างของเราวันนี้ประจำอยู่ที่บูธแล้วนะคะจะเป็นอินเทอร์เน็ตบ้านไฟเบอร์อันดับหนึ่งของ True ห้า จี นั่นเองค่ะ
นี่เลยค่ะพี่หนุ่มกรรชัยการันตีด้วยนะคะ
พี่หนุ่มกรรชัยการันตีนะคะพี่ช่างของเราก็เหมือนพี่หนุ่มกรรชัยมากนะคะใกล้เคียงกันสุดๆกันเลยค่ะ
ว่า หล่อมากต้องบอกพิเศษมันที่บอกเลย
หล่อมาก ใช่เลยค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะตอนนี้หลายๆบ้านนะคะเกือบทุกบ้านเลยก็ว่าได้ค่ะพี่หนุ่มก็คือต้องมีเน็ตบ้านติดตั้ง Wi-Fi บ้านอย่างแน่นอนนะคะแต่สำหรับลูกค้าที่อาจจะยังไม่เคยติดตั้งของ True นะคะสามารถมาดูได้วันนี้เรานำอุปกรณ์จริงมาให้ลูกค้าได้ดูค่ะเป็นเราเตอร์ Wi-Fi นะคะหกเสาปล่อยสัญญาณแรงทั่วทิศทางอย่างแน่นอน
โอ้โห
แล้ววันนี้เราก็มีแพ็กเกจนะคะเริ่มต้น ห้าร้อยสี่สิบเก้า บาทได้กล้อง ซี ซี ที วี ไปอีกด้วยค่ะพี่นุ้ยค่ะ
อ่ากล้องวงจรปิดเอาไว้แบบว่าดูแลคนที่บ้านของเราด้วยนะ
ใช่ ใช่แล้วค่ะบางทีเราออกทำงานข้างนอกไปต่างจังหวัดไปเที่ยวก็คือถือว่าเป็นช่วยส่งสัญญาณให้เรานะคะสามารถโหลดแอป
ใช่ไหมคะ
True X นะคะเชื่อมต่อกับกล้อง ซี ซี ที วี ได้เลยค่ะไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนเราแค่เปิดมือถือค่ะสามารถดูแบบได้เรียลไทม์เลยนะคะตอนนี้ใครเข้าบ้านบ้างนะคะสามารถพูดคุยผ่านมือถือได้เลย
โอ้เยี่ยมมากเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
บูธต่อไป อะไรเอ่ยแอร์เหรอคะอันนี้
ไม่ใช่แอร์ค่ะแต่ว่าวันนี้นะคะจะนำทีมโดยพี่เป้นะคะจะเป็นในส่วนของโซลาร์เซลล์ค่ะพี่โย
โอ้ยโซลาร์เซลล์เดี๋ยวนี้หน้าตาแบบนี้ไม่บอกว่าไฮเทคเทคโนโลยีมากเลย
ใช่ตัวนี้น่าจะเป็นแบตเตอรี่นะคะ
โอ้โหเยี่ยมเลยผู้เชี่ยวชาญคุยผู้เชี่ยวชาญกันต่อดีกว่า
ใช่เป็นแบตเตอรี่ ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวยังไงให้ผู้เชี่ยวชาญแนะนำนะคะในส่วนของโซลาร์เซลล์กับ True ลดค่าไฟนะคะแล้วก็รับส่วนลดอินเทอร์เน็ตบ้านนานสามปีค่ะ
ครับในส่วนของโซลาร์เซลล์นะครับในแพ็กเกจนี้นะครับในพวกกับทรูออนไลน์ใครที่ใช้ทรูออนไลน์อยู่แล้วนะครับได้ ลูกค้าเดิมนะครับแพ็กเกจ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทขึ้นไปเนี่ยได้ส่วนลดนานนะครับสูงสุด สาม ปีเลยนะครับ หรือ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับเป็นส่วนลดของตัวไลน์นะครับ ตอนนี้ก็คือของโซลาร์เซลล์แหละตรงนี้เรามีราคานะครับผ่อนนะครับกับ ไอ ซี บี ซี นะครับตัวนี้จะมีผ่อนได้สามารถผ่อนได้นะครับราคาไม่อ่า ไม่ต้องกลัวว่าราคาจะต้องเยอะนะครับก็สามารถผ่อนได้ตั้งแต่ สิบเปอร์เซ็นต์ ไปถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับตัวโซลาร์เซลล์นะครับว่า อ่าถ้าใครที่ติดตัวออนไลน์แล้วเนี่ยนะครับจะเห็นว่าจะมีอินเวอร์เตอร์นะครับสำหรับอ่า ผลิตไฟกลางวันนะครับแล้วก็เนี่ยเราเอานำแบตมาด้วยนะครับเป็นช่วงกลางคืนนะครับสามารถลูกค้าเนี่ยใช้ตลอดได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับเป็นระบบอัตโนมัตินะครับตัวนี้นะครับถ้าใครสนใจเนี่ยสำรวจฟรีนะครับไม่มีค่าบริการนะครับแล้วก็มี ที่บูธจะมีการแนะนำแล้วก็คำนวณค่าไฟให้ฟรีนะครับว่าค่าไฟประมาณนี้สามารถติดตั้งโซลาร์เซลล์ได้กี่กิโลวัตต์เริ่มต้นคือ สองจุดสอง กิโลวัตต์นะครับไปจนถึง ห้าสิบ หกสิบ หรือ หนึ่งร้อย ไปเลยนะครับใครสนใจก็เข้ามาที่บูธได้นะครับคำนวณให้ฟรีนะครับไม่มีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลย
โซลาร์เซลล์ของคุณนี่ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่
ราคาเราเริ่มต้นที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ
อ่าก็จะเป็นแบบแผงแบบเล็กสุดใช่ไหมคะนะแปดเก้า
ใช่ครับก็จะประมาณสองจุดสอง ปีตรงนี้ก็แอร์หนึ่งตัวนะครับกลางวันได้เลยนะครับก็มีตู้เย็นมีหลอดไฟตัวนี้เตาดูดครับหนึ่งตัว
อืม เครื่องใช้ไฟฟ้าที่จำเป็นที่ใช้ในบ้านก็จะต้องอุ่นเลย
จำเป็น เตาดูดครับหนึ่งตัว
ในราคาแปดหมื่นกว่าบาทใช่ไหมคะแล้วก็อย่างที่บอกว่าผ่อนได้ด้วยไม่ต้องจ่ายตู้เดียว
ใช่ ผ่อนได้ด้วย ใช่ครับต้องจ่ายทีเดียวครับผ่อนได้สูงสุดแปดสิบสี่เดือนเลย
เจ็ดปี
เจ็ดปีเลยครับ นะครับเราค่าไฟทุกอย่างครับผ่อนได้เลย
คุ้มมากคุ้มมากเลยนะ
แทบได้โซลาร์เซลล์ฟรีเลยนะครับ
เออ
อ่า
แล้วในอนาคตอาจจะเห็นโซลาร์เซลล์สีชมพูด้วย
ครับใช่ ประกันเราให้เป็นสิบปีนะครับอย่างอุปกรณ์นี้ให้เป็นสิบปีเลย
เนี่ยเลยค่ะสิบปี โอ้โห
ไม่ต้องกลัวว่าจะหายไปไหนเคลมได้เปลี่ยนได้ตลอดนะครับสิบปีนี้ไม่ต้องกลัวเลย
แล้วความคุ้มคืออะไรเนี่ยเห็นว่าติดป้ายความคุ้มเนี่ยลดราคาค่าไฟสูงสุดได้ถึงแปดหมื่นบาทต่อปีอ่ะคิดดู
นะครับ ใช่ คุ้มมาก
คุ้มอ่ะเออ
แทบจะได้ฟรีเลย
เราลง เราลงทุนไปทีเดียวแต่ความคุ้มค่าระยะยาวมันเห็นผล
ใช่ ครับเราดูแลกันยาวๆครับประกันเรามีสิบปีขึ้นไป
ใช่ไหมคะ เออ ระยะเวลาที่ผ่อนเจ็ดปีนี้คือช่างจะดูแลตลอดใช่ไหม
ดูแลตลอดครับเราเรา
ไม่ทิ้งไปไหน
ใช่ครับเรามีศูนย์มอนิเตอร์เหมือนเราแจ้งหน่วยได้เลยนะครับดูแลให้มีมอนิเตอร์ให้ดูแลให้ได้เลยครับ
โอ้โห
นะครับดู
น่าสนใจน่าสนใจมาก
นะครับไม่ต้องกลัวครับไป มีปัญหาอะไรเราดูแลให้เพราะว่าเรามีศูนย์งาน monitoring
ค่ะ
ดูแลตลอดให้ลูกค้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วก็จะโทรมาหาลูกค้าว่ามีปัญหาหรือเปล่าอันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไม่ต้องกลัวว่าไม่ไม่มีใครดูแลดูแลเหมือนที่เป็นบ้านเลยครับเราดูแลเหมือนกัน
อ่า อ่า
อ่านะครับ
ไม่ได้เราซื้อไปติดเองเราต้องดูแลเองนะจริงๆคุ้มอ่ะ
ใช่บางที ตามหาช่างไม่เจอแล้วอ่า
ต้องทิ้งเลยอ่ะซื้อแล้วทิ้งเลยอ่ะจริงๆอ่ะ
ทีแล้วทิ้งเลยแต่ที่ไม่ต้องกลัวครับเรา
คุณพ่อบอกคุณพ่อ มีทำงานมีเขียนงานอะไรไม่ได้เนี่ยซื้อเองทำเองเสร็จซื้อไปเลยทิ้งเลยอย่างเงี้ยเปลืองมากเลยค่ะ
ไปเลย อ่า แต่นี่ไม่ต้องกลัวเราเค ให้ถึงบ้านเลยนะครับ เราไปมีบริการเปลี่ยนให้ถึงบ้านถ้าอุปกรณ์เลข เสียหรือว่ามีไม่ถึงตามที่เรากำหนดไว้นะครับแล้วก็มีดูแลล้างแผงฟรีสามปี
ว้า
ไม่ต้องเสียตังค์เลยนะครับ
ว
การตรวจเช็คระบบต่างๆ เราฟรีให้ถึงสามปีนะครับ
เรียกว่าดูแลตั้งแต่ต้นจนจบเลยทีเดียว
ไม่ไม่ต้องกลัวครับเราดูลูกค้านานเพราะว่าโซลาร์เซลล์เนี่ยดูแลกันใช้ได้ถึงสามสิบปีนะครับใช้ได้สามสิบปี
นะคะ สามสิบปีเลยเหรอคะคุณยุ้ย
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นระบ้บเราต้องดูแลลูกค้าไปนานๆไม่ไม่ต้องกลัวลูกค้าจะไปไหน
โอ
สิ่งที่เรามาเนี่ยเราเหมือนลูกค้าอินเทอร์เน็ตเราต้องใช้อยู่แล้วนะครับโซลาร์เซลล์ก็เหมือนกันนะครับช่วยลดค่าไฟให้นะครับ
คุ้มสุดๆขอบคุณนะคะช่างกันชัย
ครับ
สุดยอดมากเลยนะคะนอกจากที่จะติดโซลาร์เซลล์แล้วเนี่ยยังได้ส่วนลดอินเทอร์เน็ตบ้านค่ะพี่นุ้ยเดือนละห้าร้อยบาทนานถึงสามปีอีกด้วยนะคะ
โอ้โห พูดดูกันเยอะแยะมากมายคุ้มสุดๆนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่าทีนี้เราจะมากันที่โทรศัพท์มือถือกันบ้าง
ใช่แล้วค่ะวันนี้เราไม่ได้มาแต่ทรูนะคะเรานำนะคะมือถือแบรนด์ชั้นนำมาด้วยนะคะในส่วนของซัมซุงค่ะวันนี้เขามีแพ็กเกจและโปรโมชั่นดีอะไรบ้างคะ
ซัมซุงนี่นะคะดูรูปลักษณ์ซะก่อนนะรูปลักษณ์ซะก่อนสวยมาก
ครับผมซัมซุงสวัสดีครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับทรูที่ให้โอกาสมาร่วมงานในวันนี้นะครับสำหรับวันนี้เรามีโปรโมชั่นไม่ว่าจะเป็นเครื่องเปล่านะครับหรือว่าจะซื้อพร้อมกับ สินเชื่อของทางซัมซุงนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ ห้าหก ครับผมเริ่มต้นวางดาวเพียงศูนย์บาทครับผมแล้วก็ มีค่าเอกสารแค่สองร้อยห้าสิบบาท หรือคิดง่ายๆก็คือจ่ายแค่สองร้อยห้าสิบบาทรับเครื่องได้เลยสำหรับ เอ ห้าหก ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ถ้าลูกค้าครับไม่ไม่อยากซื้อเงินผ่อนกับทางเราเราสามารถขายเป็นเครื่องเครื่องเปล่าก็ได้ครับมีส่วนลดให้ทันที หนึ่งพัน บาทสำหรับ เอ ห้าหก ครับผมทุกความจุนะครับหรือว่าจะเป็น เอ สามหก รุ่นนี้ครับผมมีส่วนลดให้ทันที แปดร้อย บาทนะครับหรือลูกค้าอยากได้แบบราคา soft ๆลงครับผมสำหรับ เอ หนึ่งเจ็ด แอล ที อี ครับผม สี่จี หรือว่า เอ หนึ่งเจ็ด ห้าจี ครับสำหรับวันนี้เรามีส่วนลดให้ทันที ห้าร้อย บาทสำหรับรุ่น แอล ที อี รุ่นนี้นะครับเหลือเพียง ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับหรือลูกค้ามีสมาร์ทโฟนอยู่แล้วครับผมอยากได้แท็บเล็ตอ่าหนึ่งบัตรประชาชนของซัมซุงสามารถผ่อนได้สองอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ตสามารถผ่อนพร้อมกันได้เลยสำหรับตัวนี้ที่แนะนำจะเป็น เอ สิบเอ็ด นะครับตัวนี้เป็นแท็บเล็ตน้องใหม่ราคาเล็กๆเบาๆแค่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นซื้อวันนี้ครับผมลดให้ทันทีห้าร้อยบาทเลยนะครับเหลือเพียง หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นสำหรับ เอ สิบเอ็ด ของเรานะครับทางซัมซุงครับผมมาพร้อมกับ Auto Blocker นะครับตัวนี้เป็นที่บล็อกสำหรับเป็นลิงก์หรือว่าแอปพลิเคชันต่างๆที่มากับทาง ข้อความหรือว่าเป็นที่มากับทางเว็บไซต์ตัวนี้เรามี
อ่าพวก มิจฉาชีพต่างๆก็จะบล็อกนี่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีข้อความติ้งมาทีเดียวเราไม่ต้องกดครับอันนี้มันจะ
ไป
auto blocker ให้ครับผมเตือนทันทีว่าเป็นลิงก์อันตรายหรือว่าเป็นเบอร์แปลกเบอร์มิจฉาชีพตัวนี้เราก็มีป้องกันให้ด้วยนะครับผมสำหรับ
นะ โอ้ดีมากดี มากเลยถูกใจประชาชนสุดๆ
อ่า แล้วก็วันนี้มีอัปเดตทางซัมซุงนะครับที่สมาร์ทโฟนที่เริ่มจำหน่ายตั้งแต่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้นไปสามารถอ่ารองรับโครงการคนละครึ่งครับผมใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้นะครับสำหรับทางซัมซุงของเราสามารถโหลดแล้วก็ใช้งานผ่านสมาร์ทโฟนซัมซุงของเราได้ทุกรุ่นเลยนะครับ
ก็คือสมัครผ่านปุ๊บนี่ไปใช้เลย
อ่าต้อง
คนละครึ่งพลัส
อ่าอันนี้สมัครแล้วก็ลงทะเบียนไว้ก่อนส่วนสิทธิ์การใช้งานครับผมตามรัฐบาลนะครับ
นะคะ นะคะก็น่าจะประมาณวันที่สองพฤศจิกายนนะคะถ้าจำไม่ผิดนะคะเราก็ลงทะเบียนกันไว้ก่อนเริ่มยี่สิบตุลาคมลงทะเบียนละ
ใช่ ใช่ครับผม ใช่ครับ
ถึงยี่สิบหกตุลาคมไปปุ๊บ
ใช่ใช่ครับ
อนุมัติปุ๊บมาซื้อซัมซุงเลยค่ะ
อ่าหรือว่าจะซื้อซัมซุงไปก่อนก็ได้นะครับคุณ
ไม่ต้อง ตาม ซื้อไปก่อนเลยก็ได้
ใช่ซื้อไปก่อนครับ
ใช่ไหม
โหลดแอปนี่ซื้อซิมซื้อซิมเสร็จแล้วแล้วส่งโทรศัพท์หรือโทรศัพท์ซื้อซิม
พ่วงกันไปเลยนะคะดีต่อใจสุดๆขอบคุณซัมซุงนะคะในราคาเริ่มต้นเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ ขอบคุณนะครับ
สองพันเก้าอ่ะ สองพันเก้าถูก
ใช่ค่ะถูกมากๆเลยค่ะพี่นุ้ยค่ะสำหรับใครที่เรามองหานะคะไปร่วมโครงการแอปคนละครึ่งของเราในวันนี้นะคะ
มาก จริง แต่ว่าถูกใจอันนี้มากที่สุดเลยเนี่ย
ใช่ค่ะ
มีแอปบล็อกมิตรนะคะไม่ใช่
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่กัลยาณมิตรนะมิจฉาชีพใช่
ใช่ แอบเห็นได้แล้วค่ะพี่นุ้ยมีสามารถนะคะชำระด้วย
บล็อก อยู่
เอส พี ได้ด้วยค่ะจาก Shopee
ได้ด้วยค่ะว้า ว
ผ่อนกับ Shopee ได้ด้วยค่ะพี่นุ้ย
ดีมากเลยใครก็แบบชอบชอบช้อปปิ้งเลย
เออ ใช่แล้วค่ะอย่าลืมนะคะบัตรประชาชนใบเดียวค่ะวันนี้นะคะ สำหรับซัมซุงไฟแนนซ์นะคะ
ได้เลยค่ะ
รุ่นต่อไป รุ่นต่อไปนะคะสีแบบหวานมากเลยค่ะพี่นุ้ยวันนี้นะคะ นะคะจะเป็น Oppo ของเรานะคะวันนี้มีตัวไหนบ้างนะคะ
อยู่กับ นะคะ Oppo เนี่ยค่ะ Oppo ก็สวยนะเดี๋ยวนี้แบบ
สวยมากเลย
จอใหญ่นะคะเล่นได้ลื่นเลยทีเดียวค่ะ เจมากสุดๆเลยเจสำหรับ Oppo นะคะ มีอะไรน่าสนใจบ้างคะ Oppo แนะนำหน่อยค่ะ
เอ่อตอนนี้ถ้าเป็นถ้าเป็นโปรโมชั่นดีๆนะครับ ก็จะมี เอ หก Pro ที่เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของเรานะครับ เอ หก Pro ตอนนี้ก็มี โปรโมชั่นใช้บัตรประชาชนใบเดียวนะครับ ดาวน์เริ่มต้นแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รับเครื่องแค่ แปดร้อย บาท นะครับ ในการ จัดโปรโมชั่นวันนี้เริ่มต้นที่ เอ หก Pro ห้า จี นะครับ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เอ หก Pro ก็จะมี สาม ราคานะครับ มี เจ็ดพันเก้าร้อย เก้าพันเก้าร้อย แล้วก็ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งตัว Reno สิบสี่ เอฟ นะครับ เพิ่งปรับลดราคาเหลือแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ค่ะ
นะครับ จาก หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
โอ้ลดเป็นพันนะคะ
นะครับวันนี้โปรโมชั่น ก็จัดเฉพาะวันนี้ จริงๆของ Oppo นี่ราคาเริ่มต้นที่ราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
โอ้ถูกมากแล้วแบบจอใหญ่สะใจสุด
อืม ใช่ครับ Oppo นี่ไม่เคยทำราคานี้นะครับ ตอนนี้ก็มีราคานี้ให้ใช้ด้วย
เป็นครั้งแรกของปีนี้เลยใช่ไหมคะสำหรับ Oppo
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ ประมาณนี้ครับ
เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์สำหรับ เอฟ ซี Oppo มากเลยทีเดียวนะคะ
เออก็
มีสองมีผ่อนอะไรได้บ้าง Oppo
ผ่อนเริ่มวันนี้ดาวเริ่มต้นแค่ สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ ในในทุกๆราคาที่มีผ่อนนะครับ เริ่มต้นที่ตัว เจ็ดพันเก้าร้อย รับเครื่องแค่ แปดร้อย บาท อืม
ก็มาได้ที่บูธ Oppo เลยนะคะพร้อมกับบัตรประชาชนใบเดียว
ใช่ครับใช่ครับ ใบเดียวครับใช่ครับ
นะคะมาทั้งสดทั้งผ่อนก็ได้เลยนะคะเต็มที่ได้นะคะ
ครับผม ศูนย์บริการจริงๆ Oppo ถ้าเข้า ที่ห้างนะครับมีมีพนักงานดูแลทุกๆที่ นะครับมีพนักงานดูแลทุกที่แล้วก็ ศูนย์บริการหลักของเราอยู่ที่เซ็นทรัลนะครับชั้นสองนะครับเชิญได้เลยครับผม
ค่ะ ก็แวะไปได้นะช่วงนี้ก็มา
มีครบวงจรครับในนั้นมีทั้งขายเครื่องมีทั้ง อะไหล่พร้อมนะครับมีให้ครบเลย
นี่สวยมากเลยนะคะ Oppo นะเริ่มต้นที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทใช่ไหมคะเป็นครั้งแรกที่ Oppo ทำทำราคานี้นะคะถือว่าว้าวมากเลยทีเดียวค่ะ
นะคะก็คือมาใหม่เลยจะเป็น Oppo เอ หก Pro ห้า จี smooth เลยมากทนทานทุก damage นะคะสีชมพูแบบพาสเทลสวยมากๆเลยนะคะแล้วก็เขาเคลมในเรื่องของแบตเตอรี่ค่ะพี่นุ้ยค่ะ หกพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ คือแล้วก็ชาร์จไม่เกินหนึ่งชั่วโมงค่ะเต็มนะคะในส่วนของรุ่นนี้ใหม่ล่าสุด
สวยมากนะคะพิงพิงสุดๆเลยอ่ะนะคะ
และที่สำคัญมีระบบสแกนความชื้นนะคะสามารถกันน้ำได้อีกด้วยโอ้โหสุดยอดมากๆเลยค่ะ
ล้ำมากล้ำมากเลยจริงๆนะคะเนี่ย
ชอบสีมากๆเลยนะคะ
ลื่นไหลสุดๆเลยนะสำหรับ Oppo นะคะ
สุดยอดไปเลยค่ะสำหรับ Oppo นะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ Oppo มาเล่น Oppo ใช้งานกันได้นะคะที่บูธ Oppo นะคะ
ไปกันต่อค่ะน้องหญิง
ใช่แล้วค่ะต่อกันที่ Realme ค่ะวันนี้ Realme นะคะมีรุ่นไหนเป็นพิเศษจัดโปรพิเศษหรือว่านะคะอยากแนะนำลูกค้าเชิญเลยนะคะ
ครับสวัสดีครับวันนี้ก็เราอยู่กับบูธของ realme นะครับ realme เรามีหลายรุ่นมากมายแต่ที่เรามาสามรุ่นครับรุ่นเริ่มต้นคือตัวโน้ตเจ็ดสิบครับน้องเล็กของเราครับราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับแรมนะครับแรมสี่ความจำหกสิบสี่กิกในราคาเริ่มต้นที่สามารถลงแอปพลิเคชันต่างๆได้ณขณะนี้ที่กำลังเป็น อ่าเป็นข่าวกันอยู่นะครับตอนนี้นะครับสามารถลงเป๋าตังได้นะครับโหลดแอปพลิเคชันต่างๆได้นะครับอัปเดตได้ ถ้าเป็นตัวที่ใหม่ล่าสุดของเราจะเป็นตัว realme สิบห้าซีรีส์ของเราครับตัวนี้ครับชูลงเลยครับอันดับแรกเรื่องกล้องครับกล้องหน้าห้าสิบล้านนะครับตัวนี้แรมสองครับความจำสองหกห้าเลยครับตรงนี้ อ่ะสอง สองห้าหกครับอ่าและที่สำคัญครับตัวนี้ชาร์จแปดสิบวัตต์ชาร์จเร็วครับตรงนี้หน้าจอ โอ แอล อี ดี ครับตัวนี้ถ้าพูดถึงนะครับ เรามีโปรโมชั่นอะไรบ้างคืออันดับแรกเลยครับบัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถผ่อนได้ครับผมเราสามารถเช็คได้นะครับผมสามารถเช็คได้เลยตัวนี้ก็มีการล็อกดาวน์ครับก็มีการล็อกดาวน์
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ เริ่มต้นจากล็อกดาวน์ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าครับตรงนี้ครับของแถมมากมายเลยครับตรงนี้ครับ
Realme ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ได้รับความนิยมมากเลยทีเดียวนะคะคนไทยเราก็ชอบใช้นะเพราะว่าราคาก็โดนฟังก์ชันก็ดี
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะแล้วที่สำคัญคือแบบสวยงามมากเลยทีเดียวนะคะโทรศัพท์มือถือสมัยนี้
กล้องสวยมากเลยนะครับกล้องหน้าสวยมากเลยห้าสิบล้านพิกเซลดูก่อนไหมครับ
ดูนะคะเนี่ยค่ะนี่ ดูกล้องค่ะมา test test ระบบให้ดูนะคะโอ้กล้องหน้าดูกล้องหน้าค่ะโอ้โหโตอิงมากเลยทีเดียวค่ะทุกคนค่ะ
สวยไหมครับ
สวยมากค่ะ สวยมาก
ก็ฝาก realme ด้วยนะครับที่สำคัญครับ realme ของเรามีศูนย์บริการ service อยู่ที่บ้านเราด้วยอุบลราชธานี
ค่ะ
ตรงอยู่ที่ซอยมอเตอร์ไบค์นะครับในกรณีลูกค้าอยู่ห่างนะครับเข้าที่ศูนย์ปุ๊บ เราบอกข้อมูลแล้วก็อาการเสร็จปุ๊บมาทาง service จะสอบถามข้อมูลแล้วก็ที่อยู่หลังจากที่ service ซ่อมเสร็จแล้วลูกค้าไม่จำเป็นต้องเดินทางมาเอาเครื่องเพราะเราจะมีบริการดอ ส่งถึงหน้าบ้านเลยครับ
โอ้โห service บริการหลังการขายดีมากนะดีมากเลยนะถูกใจลูกค้าแน่นอนนะคะก็ฝาก realme ไว้ด้วยนะคะ
ฝากด้วยนะครับ
ขอบคุณนะคะเอายังไม่หมดนะเยอะมากเลยวันนี้ นี่คุณเจอกัน ค่ะนี่ไม่อยากซื้อแล้วซื้อเลยค่ะ ยี่ห้อนี้ซื้อเลยค่ะทันทีค่ะเพราะแบมแบมคนนี้เท่านั้นค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ของเราเป็นแบรนด์เสี่ยวหมี่นะคะ ตอนนี้เรามีราคาเริ่มต้นตั้งแต่ สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ก็คือความจำ หกสิบสี่ จิกเนาะ แต่ถ้าเราขยับมานิดนึงนะคะ สองพันเจ็ดร้อย นี่ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกเลย ส่วนลูกค้าที่แบบว่าอยากได้ตัวราคาสูงนะคะ เราสามารถผ่อนตัว เอส จี ได้ค่ะ แค่บัตรประชาชนใบเดียวนะคะ เริ่มผ่อนที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ราคาดาวน์เนาะ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะคะ ตัวนี้ชาร์จไว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์เลยสำหรับใครที่แบบเอ่อไม่ไม่เน้นรอนานเนาะ สมมุติว่าแบตหมดตอนเช้าตื่นมาลืมชาร์จแบตเนี่ยค่ะ ตัวนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์เลย
คือแบตอึดมากใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแบตถูกมากตัว สิบห้า พี Pro นะคะ ตัวนี้เราก็จะมีสีให้เลือกเป็นสีใหม่ Mocha Gold นะคะ เป็นสีมาใหม่ของตัว สิบห้า P Series นะคะ ถ้าตัวนี้จะเป็นตัวสี silver ค่ะ แล้วก็เสี่ยวหมี่ของเรานะคะ ถ้าลูกค้า สนใจยังไงนะคะ มาซื้อที่บูธ Sunee Power ของเราวันนี้นะคะ เราจะมีของแถมพิเศษนะคะ เป็นตัวแก้วกระเป๋าแล้วก็เสื้อนะคะ และก็อีกอย่างหนึ่งนะคะของเสี่ยวหมี่เราเราจะมี เอ ไอ โอ ที มาเพิ่มค่ะเดี๋ยวเราดูด้านนี้เลย
ไหนคะอะไรเอ่ย
นี่ค่ะ เอ ไอ โอ ที ของเราเสี่ยวหมี่มีทุกอย่างนะคะก็คือใช่หูฟังบลูทูธนะคะ
แกเจ็ต
นาฬิกา นาฬิกาสมาร์ทวอท power bank กล้องนะคะ มีทุกอย่างเลย ถ้าตัวหูฟังบลูทูธเราเริ่มต้นที่สองเก้าเก้า ห้าเก้าเก้า ราคาไม่แพงนะคะ
ราคาน่ารักมากเลยนะคะเสียงนี้สิ
ใช่ น่ารักน่าใสค่ะ
ราคาไม่ถึงพันแต่ทุกคนโอ้โห
ใช่
ค่ะสวยมากเลยนะคะเป็นที่นิยมนะของเสี่ยมี่อ่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ คือมีทุกอย่างเลย แล้วถ้าลูกค้าสนใจเพิ่มเติมยังไงมาดูที่ Sunee Tower วันนี้ได้เลยค่ะ
ขอบคุณเสี่ยมี่มากเลยนะคะของดีแบบเยอะมากเลยอ่ะที่บูธทูดีแทคของเรานี้นะคะ
ใช่ค่ะ ปกติราคาหลายพันค่ะพี่นุ้ยคะมีมาวันนี้คือไม่ถึงพันค่ะ
เป็นราคาพิเศษเฉพาะแค่งานวันนี้วันเดียว
พิเศษสุดๆใช่แล้วค่ะ
ตายละตอนนี้รู้สึกว่า พี่ เอ็ม ซี เนซี่ก็จะ ใจแตกใจแตก
อันนี้ชุดไปแล้ว
อันนี้ฉันก็
ใจแตกค่ะ
นะคะ
เดี๋ยวมาเราแน่นอน
ต้องมีแล้ว
อยากได้จังเลยอ่ะ
น่ารักมากๆนะคะ
ชอบแบมแบมนะเนี่ยจริ
ใช่ค่ะ ขอบคุณสำหรับเสี่ยวหมี่นะคะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โหวันนี้นะคะ
บูธสุดท้ายของเรา
บูธสุดท้ายวันนี้นะคะจะเป็นในส่วนของบูธนะคะ เครื่องพร้อมแพ็กเกจรายเดือนสุดพิเศษค่ะพี่นุ้ยค่ะวันนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจเปิดเบอร์ใหม่
ค่ะ
วันนี้นะคะรับเครื่องเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะนะคะ
ถูกมาก
ถูกมากค่ะชำระเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทรับเครื่องไปเลยนะคะสำหรับนะคะเราก็จะมีแพ็กเกจให้ด้วยสำหรับลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่นะคะแพ็กเกจจะอยู่ที่เดือนละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ
ก็ถือว่าเป็นแพ็กเกจมาตรฐานอยู่แล้ว
ใช่แล้วค่ะแต่พิเศษมากกว่านั้นค่ะสำหรับลูกค้าที่มีเบอร์เติมเงิน
ยังไงคะพี่
True ดีแทค นะคะมารับสิทธิ์ค่ะเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนค่ะวันนี้แพ็กเกจเพียงแค่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น
โอ้โหถูกไปอีก
ใช่แล้วค่ะ ลดไปอีกหนึ่งร้อยบาทค่ะ
คุ้มสุดๆ
สำหรับ รุ่นที่ร่วมรายการวันนี้นะคะจะมี vivo วาย ศูนย์ สี่ ค่ะ oppo เอ ห้า ไอ นะคะ Redmi เอ ห้า แล้วก็จะเป็น Samsung เอ ศูนย์ หก ห้า จี ค่ะ
นี่เลยนะคะตามที่เราไลฟ์สดให้คุณลูกค้าได้ดูเลยนะตอนนี้
ใช่แล้วค่ะ ใช่
ราคาพิเศษมากเลยพ่วงกับเบอร์นะคะดีต่อใจเบอร์ดีแท็กกับทรูด้วยนะดีต่อใจสุดๆเลยจริงๆนะคะ
ใช่แล้วค่ะวันนี้น้องๆมาจากช็อปเลยนะคะที่โลตัสอุบลราชธานีของเรานี่เองนะคะยกช็อปมาเลยค่ะนะคะลูกค้าอยากจะได้เป็นแบบเครื่องพร้อมแพ็กเกจเลยได้เน็ตได้โทรหรือจะอยากเป็นเครื่องเปล่านะคะมากมายหลากหลายแบรนด์จริงๆค่ะวันนี้
วันนี้คือไม่อยากให้พลาดจริงๆนะคะวันนี้วันเดียวอย่างที่บอก
ใช่แล้วค่ะวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะคะเราจะจัดนะคะที่ลานโปรโมชั่นของเราอยู่ที่หนึ่งทุ่มนะคะอย่าลืมนะคะไปร่วมเล่นเกมกับกล่อง ทู ดี เจน สามเพื่อรับคูปองเงินสดนะคะตอนนี้คูปองเงินสดเรายังเหลือเยอะเลยค่ะพี่นุ้ย
ไปเล่นไปเอาหน่อย
ไปเล่นไปเอาหน่อยนะคะ
คูปองยี่สิบบาทในการซื้ออาหารที่ฟู้ดคอร์ทนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็สำหรับทุกๆการซื้อนะคะทุกพิมพ์รับนะคะคูปองเงินสดหนึ่งร้อยบาทเลยค่ะวันนี้
ไปใช้ซื้ออาหารที่ร้านฟู้ดคอร์ท Sunee Tower ตรงข้ามซูเปอร์มาร์เก็ตได้เลย
ได้เลย
นะคะ Sunee Tower แล้วก็ร่วมกับทรูดีแทคด้วยในวันนี้นะคะใจสุดๆเลยจริงๆค่ะ
สุดๆเลยค่ะพี่นุ้ย
เอาละค่ะในช่วงนี้เราจะพักเบรกกันก่อนนะสำหรับไลฟ์สดเราแต่ว่าบนเวทีความบันเทิงจากทรูดีแทคยังรออยู่
ใช่ค่ะแล้วก็ที่สำคัญวันนี้พี่ๆแต่ละแบรนด์ค่ะเขามีของรางวัลมาแจกคุณลูกค้าที่มาช้อปปิ้งที่สุนีด้วยค่ะพี่นุ้ยวันนี้
แล้วก็มาร่วมกิจกรรมที่เวทีลานสุนีมิวสิคฮอลล์ด้วยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวบูธทรูเนี่ยจะมีวงดนตรีพร้อมมาเล่นให้เราฟังด้วยใช่ไหม
ใช่ ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะแล้วก็จะมีของพรีเมียมจากทรูแล้วก็แบรนด์ต่างๆไปแจกบนเวทีด้วยสำหรับใครที่ว่างจากรับประทานอาหารนะคะสามารถไปนั่งโซนด้านหน้าเวทีได้เลยนะคะไปจับจองที่นั่งได้เลยนะคะบอกเลยนะคะว่าอย่าพลาดนะคะของรางวัลของพรีเมียมดีๆนะคะแล้วก็วันนี้ขอขอบคุณพี่นุ้ยนะคะแล้วก็ขอบคุณ Sunee Tower ด้วยนะคะที่ให้พื้นที่ในก กับกิจกรรมดีๆของ True ดีแทค กันเลยค่ะ
ขอบคุณน้องหญิงด้วยเช่นเดียวกันนะคะที่เอาของฟรีแท่นสปอนเซอร์ของเราด้วยนะคะบ่ายสองโมงเราเจอกันที่เวทีลานสตูดิโอมิวสิกฮอลล์นะคะ เดี๋ยวมีของดีจาก True ดีแทคแล้วก็บูธต่างๆนะมาแจกให้ฟรีด้วยนะเจอกันได้เลยที่เวทีวันนี้เราสองคนหมดเวลาเพียงเท่านี้แล้วขอบคุณลูกค้าที่ติดตามกันอยู่ของ Sunee Tower ด้วยนะคะเจอกันบนเวทีนะคะวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ